الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وأوصيكم أيها المسلمون ونفسي المذنبة بتقوى الله وطاعته. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تبيانه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพ มันมีคำมหัศจรรย์อยู่คำคำหนึ่ง คำที่ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่า ไม่ว่าจะเอื้อนออกไปด้วยภาษาใด บุคคลผู้มีความเข้าใจในภาษานั้นจะต้องเทความสนใจ หันมาฟังคำคำนี้ คำคำนี้คือคำว่ารัก คำว่าอัลฮุบในภาษาอาหรับ คำเพียงพยางค์เดียวเท่านั้นเอง ที่มันมีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ เป็นคำที่มีพลังเปลี่ยนแปลงมหาศาล สามารถเปลี่ยนสีดำให้กลายเป็นสีขาว เปลี่ยนฆาตกรให้กลายเป็นนักบุญผู้ทรงธรรม สามารถทำให้คนเราไม่รู้สึก เป็นทุกข์กับความหิวกระหาย ไม่กังวลไม่อ่อนล้าโรยแรงกับการอดหลับอดนอน ไม่ทุกข์ร้อนอนาทรต่อความลำบากตรากตรำ ยิ่งไปกว่านั้นสามารถทำให้ความตายกลายเป็นเรื่องไม่น่ากลัวได้ นี่คืออานุภาพของคำว่ารัก ความรักในอิสลามนั้นถูกนับเป็นคุณธรรมขั้นสูง เป็นสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์นั้น เพียรสั่งเพียรสอนให้แก่บุตรหลานเป็นอันดับต้นๆเมื่อบุตรหลานเริ่มที่จะเข้าใจรู้ความ คำคำนี้ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราถึงอานุภาพของมัน รอซูลบอกซาลาซุนมันกุนนะฟีฮิวะญะดะบิฮินนะฮะลาวะตัลอีมาน มันมีอยู่สามเรื่องสามประการด้วยกัน ที่สามเรื่องนี้มีอยู่ในผู้ใดบุคคลผู้นั้นจะพบความฉ่ำหวานแห่งรสศรัทธา เขาจะพบความดื่มด่ำในรสชาติแห่งอีมาน ประการแรกรอซูลบอกมังกานัลลอฮุวะรอซูลุฮูอะฮับบะอิลัยฮิมิมมาซิวาฮุมา บุคคลที่ ความรักที่เขามีต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องที่รักและเคารพ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก สำหรับมุสลิมีนแล้วเดือนรอบิอุลอาวลนี้เป็นเดือนแห่งความรักอย่างแท้จริง เป็นเดือนที่พี่น้องผู้ศรัทธาทั่วโลก ต่างแสดงออกถึงความรักความภักดีที่มีต่อ มหาศาสดาผู้ยิ่งใหญ่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นเราก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักและเคารพ หลายคนตั้งคำถามว่า จะทำอย่างไร ให้ความรักดังว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในจิตใจเรา ให้เป็นไปตามที่เขาพยายามที่ จะบอกจะสอน ให้เราได้มีความรักต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประตูที่จะนำเราไปสู่ความรักนั้นมีอยู่บานเดียวเท่านั้นพี่น้อง นั่นก็คือประตูแห่งการรู้จัก ไม่มีทางที่ความรักจะเกิดขึ้นได้เลย ถ้าเราไม่รู้จักถ้าเราไม่ลึกซึ้งถึงสายใยสัมพันธ์ที่มีต่อกัน ต่อให้เป็นแม่และลูกก็ไม่อาจรู้สึกเช่นนั้นได้ถ้าไม่รู้จักไม่เข้าใจความสัมพันธ์ตรงนี้ พี่น้องลองจินตนาการดู ถ้าเด็กน้อยคนหนึ่ง จำต้องพลัดพรากจากอกแม่ตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ และเมื่อผ่านไป10 ปีหรือมากกว่านั้นจนกระทั่งเด็กคนนี้กลายเป็นหนุ่ม วันหนึ่งเกิดมาพบกับแม่ของเขาโดยบังเอิญ โดยที่ทั้งเขาและเธอต่างไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ความเป็นแม่และลูก ทั้งสองคงจะเดินสวนกันอย่างคนแปลกหน้าเท่านั้นเอง เพราะไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ไม่รู้จักว่าคนคนนั้นคือใคร แต่หากมีใครสักคนที่รู้ความจริงและกระซิบบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของเขา และเขาคนนี้คือลูกของนาง เชื่อได้เลยว่าความดึงดูด ความสนใจระหว่างสองฝ่ายจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทันที และความผูกพันมันจะขยายตัวขึ้นตามลำดับ เมื่อทั้งสองได้วิสาสะพูดคุยกัน มันเติบโตขึ้นตามการรู้จัก เช่นเดียวกันเราไม่อาจที่จะรักและรู้สึกดีต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ถ้าเราไม่เคยรู้จักว่ามหาบุรุษท่านนี้คือใคร ไม่เคยรู้เลย ว่าเขานั้นมีคุณูปการอย่างไร มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญคุณต่อเรามากมายมหาศาล เกินกว่าผู้ที่เป็นบิดาและมารดาจะมีต่อเราเสียอีก พ่อและแม่นั้น เป็นผู้ที่ให้กำเนิดชีวิตแก่เราในดุนยาใบนี้ เลี้ยงดูทนุถนอมเรา ชีวิตในดุนยาเนี่ยเราใช้กันกี่ปีพี่น้อง ก็คงจะไม่เกิน100 ปี เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์แล้วมันเป็นชีวิตที่แสนสั้นยิ่งนัก และชีวิตเราจบที่ดุนยานี้หรือไม่ คำตอบคือไม่ ชีวิตที่ถาวรที่เป็นนิรันดร์คือชีวิตในอาคิเราะห์ ชีวิตแห่งความสุขในอาคิเราะห์ได้ จะมีขึ้นได้ เราจะรับจากใครใครคือให้ผู้ให้ชีวิตนั้น คำตอบก็คือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านคือผู้ที่นำชีวิต อันแสนสุขและไม่มีวันจบสิ้นมามอบแก่เราทุกคนหากเราปรารถนาที่จะตอบรับ ดังนั้นเมื่อเทียบแล้วจะหาบุคคลใดที่มีคุณูปการ มีความรักมีความเมตตาต่อเรามากไปกว่า องค์พระบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นหามีไหม พี่น้องที่รักและเคารพครับ คนที่รักเรานั้นมีน้อยยิ่งนัก และคนที่จะเป็นห่วงเป็นใยเรา ในนาทีวิกฤตในนาทีที่เราประสบกับชะตากรรมอันโหดร้ายเนี่ย มันก็ยิ่งน้อยลงไปทุกที ในวันกิยามัตวันที่มีแต่ความโกลาหลนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดเตรียม บัลลังก์ให้แก่บรรดาศาสดาทั้งหลาย แต่ละท่านก็จะมีที่ประจำอยู่ เป็นบัลลังก์ที่เปี่ยมด้วยรัศมีงดงาม แต่ละที่นั่งนั้นมีศาสดาแต่ละท่านแต่ละท่านประจำอยู่ มันมีที่เดียวเท่านั้นเองที่เจ้าของที่นั่งไม่ติด นั่งไม่ติดด้วยความเป็นห่วง เป็นห่วงประชาชาติของท่าน ว่าจะรอดพ้นการสอบสวนว่าจะรอดพ้นการลงโทษขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่สามารถที่จะนั่งอยู่ติดได้ ในหะดีษนบีบอกลาอัจลิสุอะลัยฮิกาอิมันบัยนะยะดัยร็อบบีมาคอฟะตะอัยยุบอะซะบีอิลัลญันนะฮ์ วะตับกาอุมมะตีบะดีฟะอะกูลุยาร็อบบีอุมมะตีอุมมะตีนบีนั้นเฝ้าวิงวอนต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความเป็นกังวล ว่าอุมมะของท่านนั้นจะผ่านเข้าสู่สวงสวรรค์ได้หรือไม่ บุคคลที่คิดถึงเราทุกเสี้ยวนาที นึกถึงเราทุกครั้งหลังละหมาด จะมีใครสักคนไหมบนโลกนี้ กระทั่งพ่อและแม่ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น พี่น้องที่รักและเคารพท่านหญิงอาอิชาเล่าให้เราฟัง ครั้งหนึ่ง ที่บรรยากาศในบ้านมันชื่นมื่น ท่านหญิงอาอิชาก็สบโอกาสเอ่ยกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกท่านนบีช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ฉันทีนบีก็เอ่ยวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกอัลลอฮุมมัฆฟิรลิอาอิชะตะมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮาวะมาตะอัคร วะมาอัซัรรัตวะมาอะลานัต ข้าแต่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงอภัยโทษ ให้แก่อาอิชะห์ ในความผิดที่ล่วงผ่านมาและที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ในสิ่งที่นางได้กระทำในที่ลับและทำอย่างเปิดเผย ท่านหญิงอาอิชะห์ยิ้มด้วยความสุข เพราะดุอานบีมุสตะญับแน่นอน และการขอให้ได้รับ การอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเท่ากับเป็นการขอสวงสวรรค์ให้ ยิ้มอย่างมีความสุขรอซูลจึงถาม ท่านหญิงอาอิชะห์ว่าเธอชอบใจหรือดุอาต้นนี้ ท่านหญิงอาอิชะห์บอกจะไม่ชอบใจได้อย่างไร ในเมื่อคนที่ขอก็คือรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคำขอก็เป็นคำที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน รอซูลกล่าวกับท่านหญิงอาอิชะห์ว่าไงพี่น้องที่รักและเคารพ วัลลอฮิอินนะฮาละดะวะตีลิอุมมะตีฟีกุลลิศอลาติน สาบานได้ในนามแห่งพระเจ้า นี่คือคำดุอา ที่ฉันขอให้กับอุมมะของฉันทุกคนหลังเสร็จภารกิจละหมาดนบีนึกถึงเราวันหนึ่งอย่างน้อยก็5 ครั้ง แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนี่เป็นเพียงส่วนที่นบีบอก กระทั่งนาทีที่วิญญาณจะออกจากร่าง สิ่งที่ มันแผ่วผ่านลำคอของรอซูลนั่นก็คือการเป็นห่วงอุมมะของท่านนั่นก็คือพวกเรานั่นเอง เราลองนึกสภาพเถอะอาคิเราะห์ที่ต่างคนต่างวิ่งหนีเพื่อที่จะเอาตัวรอด จะมีใครที่จะห่วงเราในนาทีวิกฤตอย่างนั้น คนที่เป็นแม่คนที่เป็นพ่อก็วิ่งผ่านเลยลูกไป ไม่ใช่ไม่รักแต่มันไม่มีความสามารถที่จะดูแลกันได้ นาทีนั้นเอง คนที่มีความผิดมหาศาลคนที่ตัวเปื้อนคนที่ผ่านบาปอย่างเรายังมีคนเหลียวแล ยังมีคนเป็นห่วงเป็นใย นี่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆพี่น้องที่รักและเคารพ บรรดาซอฮาบะห์เขาจึงทุ่มเทความรัก ให้กับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเขาก็ได้สัมผัสถึงรสหวานแห่งอีหม่าน ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจ ที่ทรัพย์สินเงินทองไม่สามารถกอบคว้ามากำนันแก่ชีวิตได้ มันมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็น คณะปราชญ์ เป็นนักอ่าน ถูกลวงไปทำร้ายถึงตาย ถูกหลอกไปฆ่า จากนั้นในคณะมีสองคนที่รอด แต่ก็ไม่ใช่ว่ารอดเลยทีเดียวถูกจับมาเป็นตัวประกันและก็ขายให้กับชาวมุชริกีนที่มักกะฮ์นบีอยู่มะดีนะห์ ซอฮาบะห์สองท่านนี้ถูกจับมาแล้วก็ขายให้กับชาวมักกะฮ์ ท่านแรกชื่อท่านเซดอิบนุดดะฟินนะห์ อีกท่านหนึ่งคือท่านคุบัยบอิบนุอาดี สองคนนี้พอถูกขายให้กับชาวมักกะฮ์ ชาวมักกะฮ์ก็ต้องการที่จะสังเวยชีวิต จึงลากตัวท่านสอง ให้ผ่านแผ่นดินฮารอมออกมา ที่มักกะฮ์เนี่ย ที่ตะนะฮารอมเนี่ยถือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะไม่หลั่งเลือดกัน ชาวมักกะฮ์จึงพาสองท่านนี้ออกมาณตำบลที่เราเรียกกันว่าตันอีมนั่นเอง คนแรกคือท่านเซดอิบนุดดาฟินนะ อบูซุฟยานผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ อบูซุฟยานกล่าวกับท่านเซด บอกว่าเซดจะเอาไหมอะตุฮิบบุมุฮัมมัดนิลอานะอินดะนามะกานัก ตุดรบุอุนุกุฮุวะอันตะฟีอะฮลิก เอาไหมเซดฉันจะยื่นข้อเสนอ จะให้อิสรภาพแก่ท่านกลับไปอยู่กับครอบครัวอย่างสบายใจ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนหนึ่งเดียวให้มุฮัมมัดมาอยู่แทนที่เจ้าตรงนี้ และเราก็จะได้บั่นศีรษะของมุฮัมมัดแทน เพื่อซื้อกับอิสรภาพ ท่านจะเอาหรือไม่ คำตอบของท่านเซดคือละวัลลอฮิมาอุฮิบบุอันนะมุฮัมมัดันิลอานฟิลมะกานิลลซีฮุวะฟีฮิตุซีบูฮุชาวกะตุนตุซีฮิวะอันนีจาลิซุนฟีอะฮลี ท่านประกาศออกไปว่าไม่ ฉันไม่ปรารถนาแม้แต่เพียงให้เสี้ยนหนามเล็กๆเนี่ยในตำเท้าของมุฮัมมัด สร้างความสะทกสะเทือนให้แก่เขาแม้เพียงน้อยก็ไม่เป็นที่ปรารถนาสำหรับฉัน อบูซุฟยานและบรรดาชาวกุเรชมักกะในขณะนั้นเมื่อได้ฟัง ก็รำพันออกมาว่ามารอไอตุอะฮัดันยุฮิบบุอะฮัดากะฮุบบิอัศฮาบิมุฮัมมัดินมุฮัมมัดา ไม่เคยเห็นใครเลยที่มิตรสหายของเขาจะทุ่มเทความรักให้กับเขาอย่างที่มิตรสหายของมุฮัมมัดนั้น มอบความรักให้แก่เขา อีกคนหนึ่งก็คือท่านคูบัยบ ท่านคูบัยบเนี่ยถูกจับตรึง จากนั้นก็ได้รับข้อเสนอ เช่นเดียวกับท่านเซดเหมือนกัน แต่สิ่งที่ท่านคูบัยบ ร้องขอกับชาวกุเรชมักกะนั่นก็คือขอเวลาสัก5 นาที เพื่อที่จะได้อาบน้ำละหมาดและก็ละหมาด2 รอกะอัต ท่านเป็นบุคคลแรกที่ปูทางการละหมาด2 รอกะอัตก่อนที่จะตายชะฮีด เมื่อละหมาดเสร็จแล้วท่านประกาศว่านี่ถ้าไม่กลัวว่าศัตรูมันจะตราหน้า ว่าข้าเป็นคนขี้ขลาดข้าจะละหมาด ชนิดที่นับจำนวนไม่ถ้วนแต่ก็เอาเถอะเดี๋ยวมันจะมา เย้ยหยันว่าข้าเป็นคนขี้ขลาด ใครจะทำอะไรเชิญ จากนั้นเขาก็จับตรึง คำพูดสุดท้ายก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่าง ท่านคุบัยบประกาศออกมาอัลลอฮุมะอินนะฮูไลซะอะฮัดุนฮุนายุบัลลิกุรอซูละกะอันนีอัสสลาม ฟะบัลลิกฮุอันตะอันนีอัสสลาม ข้าแด่องค์อัลลอฮ์ นาทีนี้ไม่มีใครเบื้องหน้าตรงนี้อีกแล้วที่จะนำสลามของฉันฝากถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ เหลือพระองค์เพียงผู้เดียวที่ข้าพระองค์จะฝากฝังได้ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดนำสลามของข้าพระองค์นี้ฝากถึงบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นาทีนั้นเองที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในมัสยิดที่มะดีนะห์ ล้อมวงด้วยบรรดา มิตรสหายบรรดาซอฮาบะห์ และรอซูลก็นิ่งไปขณะหนึ่ง เมื่อเงยหน้าขึ้นมารอซูลกล่าวว่าอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บรรดาซอฮาบะห์ก็มีความสงสัย รอซูลบอก ท่านจิบรีลได้นำสลามของคุบัยบมาส่งให้แก่เรา พร้อมกับแจ้งว่าคุบัยบ ได้รับชะฮาดะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว พี่น้องที่รักและเคารพความรักของบรรดาซอฮาบะห์ที่มีต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นยิ่งใหญ่นัก นาทีสุดท้ายที่วิญญาณจะออกจากร่าง สิ่งเดียวที่เขานึกอยู่นั่นก็คือศาสดาของเขา และยิ่งใหญ่เพียงใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งไซนาจิบรีลลงมาเพื่อรับสลามของเขา และนำไปส่งให้แก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราทั้งหลายคงเคยกล่าวอ้าง ว่าเรานั้นรักรอซูล แต่พฤติกรรมของเรานั้นรับรองคำกล่าวของเราหรือไม่คำตอบย่อมอยู่ที่เราทุกคน เมื่อความรักเกิดขึ้นการเทิดทูนการยกย่องก็จะตามมา ตัวอย่างแห่งการยกย่องผมขออนุญาตที่จะกล่าวสักหนึ่งตัวอย่าง ในยุคที่คอลีฟะห์อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ เป็นคอลีฟะห์ผู้ครองแผ่นดินในโลกนี้เกือบครึ่งโลก ในยุคสมัยนั้น ทางเดินไปสู่มัสยิดจากบ้านของท่านเนี่ยจะต้องผ่านบ้านของท่านไซนาอับบาส ซึ่งระหว่างทางมันมีรางน้ำยื่นออกมา เหตุการณ์ตรงกับวันศุกร์ ท่านสวมเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านและไปยังมัสยิดแต่ขณะนั้น มันมีน้ำหยดลงมาจากรางน้ำแล้วก็เปื้อนเสื้อท่านซึ่งปรากฏว่ามันเป็นน้ำที่ปนด้วยเลือด เนื่องจากมีการเชือดข้างบน ไซนาอุมัรสอบถามดูก็ได้ความว่า ข้างบนมีการเชือดไก่และน้ำนั้นก็คือน้ำเลือดนั่นเอง จึงมีคำสั่งให้ปลดรางน้ำนั่นออก เพราะมันอาจจะไปเปื้อนคนอื่นต่อไป จากนั้นไซนาอุมัรก็กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปละหมาดวันศุกร์ เสร็จจากละหมาดวันศุกร์ท่านอับบาสก็เข้าไปกระซิบบอก รางน้ำที่ท่านสั่งคนปลดนั้นรอซูลเป็นคนติดตั้งด้วยมือของท่านเอง เท่านั้นเองไซนาอุมัร ประกาศออกมาชัดเจน ขอสาบานต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จูงมือท่านอับบาสไปณตำแหน่งของรางน้ำแล้วก็ก้มลง บอกข้าพเจ้าขอยืนกรานว่าท่านจะต้องปฏิบัติ ท่านจงเหยียบหลังฉัน และจงยืดตัวขึ้นไปเพื่อติดตั้งรางน้ำที่รอซูลได้ติดตั้งไว้ให้เหมือนเดิม อุมัรเป็นใครครับพี่น้อง อุมัรเป็นบุรุษที่มีความห้าวหาญมีความดุดัน เมื่อครั้งที่อยู่มักกะนั้นศัตรูใดก็ไม่กล้าเผชิญหน้านักเลงใดก็ไม่กล้าเกะกะระราน แม้แต่ชัยฏอนก็ไม่ขอที่จะ อยู่บนเส้นทางที่เสนาอุมัรสัญจร แต่อุมัรผู้ยิ่งใหญ่ครองแผ่นดินครึ่งโลกเนี่ย ก้มลงแล้วก็ใช้ให้ท่านอับบาสเหยียบหลังของตัวเองเพื่อยืดตัวขึ้นไปติดตั้งรางน้ำเหมือนเดิมเทิดทูนในสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้ นี่คือสิ่งที่บรรดาบรรพชนของเราได้กระทำไว้เป็นต้นแบบ พี่น้องที่รักและเคารพครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ความรักมันจะเกิดขึ้นได้ก็ จากการทำความรู้จักนั่นเอง ขอให้เราท่านทั้งหลาย จงใฝ่ที่จะเรียนรู้ทำความรู้จักมหาศาสดาผู้นี้ และเชื่อได้เลยว่าท่านจะไม่อาจห้ามใจรักบุคคลผู้นี้ได้เลย กระทั่งผู้ที่เป็นศัตรู กระทั่งผู้ที่คอยขัดขวาง ก็ยังไม่สามารถหยุดหัวใจตัวเองให้รู้สึกดีให้มีความรักต่อนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนด เป็นผู้บันดาลคุณสมบัติอันน่ารัก อันชวนประทับใจใส่ไว้ที่มหาศาสดาของท่านนั่นเอง ดังนั้นขอเราทั้งหลาย จงให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ จงหมั่นศอลาวาตเสมอบุคคลที่ศอลาวาตอยู่เป็นประจำนั้น คือบุคคลที่จะได้รับการช่วยเหลือรับชะฟาอะห์จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในวันที่ทรัพย์สินเงินทองไม่มีประโยชน์อะไรต่อชีวิตของเราเลย อัลบิรุลายับลาวัซซัมบุลายุนซาวัดดัยยานุลายะมูตฟะกุนกะมาชิตะกะมาตะดีนุตุดาน ความดีไม่มีวันสิ้นสูญความชั่วจะไม่ถูกเพิกเฉย พระองค์ผู้เป็นใหญ่ในวันแห่งการตอบแทนทรงเป็นนิรันดร์ จงทำเถิดตามที่ท่านปรารถนา กรรมใดอันท่านก่อผลแห่งกรรมนั้นย่อมตกเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียว أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.